อย่างคนที่ผู้ป่วยที่กักตัวอยู่ที่บ้าน และกลุ่มเสี่ยงที่มีใบกักตัวไปนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ต้องการคือเป็นข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภค มาม่าปลากระป๋องไข่ น้ำมันพืชน้ำปลาอะไรพวกนี้ครับ เป็นเครื่องครัวเพื่อที่จะได้แจกจ่ายให้เขาได้ทำกินในเวลากักตัวครับ เพราะว่าการกักตัวมันใช้ระยะเวลานานครับ แล้วก็อย่าง เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่เนาะ เราก็ต้องการ ในกลุ่มพวกชุด PPE หน้ากากแมส เมสชิล แล้วก็ถุงเท้า leg cover แบบยาวอะไรพวกนี้ครับ เพราะว่าชุดที่เรามีอยู่มันมีประมาณ100 กว่าชุดนะครับ เพราะว่าหนึ่ง ถามว่าพอใช้ไหมอสมเราเยอะอสมในพื้นที่ตอนนี้140กว่าคนครับ12หมู่140กว่าคนมันจะไม่พอใช้ครับ ถ้าใส่ไปก็เต็มที่5 ครั้ง 5 ครั้งในการใส่เราก็จะทิ้ง แล้วมันก็จะไม่มีชุดใส่ต่อ ที่เราใส่ได้ถึง5 ครั้งเพราะหนึ่งเราจะมีชุดกันฝนใส่ครอบนอกอีกหนึ่งทีครับ ชุดกันฝนที่ว่าชุดละ20 บาทชุดใส่เป็นพลาสติกใส่ชุด PPE เราก็จะเอากันฝนคลุมอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยใช้ได้บ่อยอยู่